เดินไปตรงไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปตรงไปหุย เสียงอะไรคะเด็กๆมาแล้วเสียงอะไรเนี่ย เสียงช้างใช่ไหมคะ เรามาดูทักษะ วันศุกร์หน้าแรกกันเลยนะคะเด็กๆ เรามาเขียนภาษาไทยกันเลยค่ะเริ่มจาก คอระฆังนะคะเด็กๆนี่ค่ะเริ่มจากหัวกลมๆมีหยักๆด้วยตัวคอระฆังจะยากนิดนึงสำหรับเด็กๆใช่ไหมคะนี่แล้วก็ม้วนมาข้างหน้าค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวก็เขียนได้ค่ะต่อไปภาษาอังกฤษนะคะ E ตัว E นี่ก็มีหลายขีดเลยใช่ไหมคะเราเริ่มจากขีดตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ แล้วข้างบนค่ะ ชึบตรงกลางค่ะชึบแล้วก็ข้างล่างค่ะขีดให้ครบนะคะต่อไปเลข4ค่ะเริ่มจากตรงนี้นะคะลากลงมาตึ๊ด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  ขีดไปอย่างนี้ตึ๊ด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 แล้วลากลงมาอีกที ชึบเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเป็นข้อนี้นะคะเด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพที่ใช้ดูค่ะเรามาดู3ภาพนี้นะคะว่าภาพไหนเราใช้ดูนะคะภาพแรกค่ะทีวีภาพที่2โทรศัพท์ภาพที่3วิทยุค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆระบายถูกไหม ภาพที่ถูกต้องคือทีวีนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะให้เด็กๆระบายสีของเล่นค่ะ ให้ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะของครูต่ายระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ปิ้ง สวยไหมคะ เด็กๆระบายให้สวยๆเลยนะคะ